ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการแคปสูงนะครับเคสนี้นะครับเขาแต่งเป็นออฟโรดแต่มันคือตัวเตี้ยนะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับมีบันไดเสริมเนี่ยมันจะทำให้เราขึ้นง่ายนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ สวัสดีครับ ผมเซบอสขายแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นจะมาขายแล้วกันนั่นคือ Mitsubishi All New Triton Cab ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่เคสนี้นะครับเขาแต่งเป็นออฟโรดแต่มันคือตัวเตี้ยนะ คือมันตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการแคปสูงนะครับ แต่ราคาแคปสูงมัน เจ็ดแสนสี่หมื่น ถ้าตัวเริ่มต้น อันนี้ หกแสนสองหมื่น และโปรโมชั่นที่ผมจัดให้ลูกค้าไปมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะไม่รีวิวในเรื่องของออปชั่นขนาดเครื่องยนต์อะไรแล้วนะ ลูกค้าน่าจะทราบกันดีแล้ว ถ้าอยากดูในเรื่องของออปชั่นไปดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ คิ้วตัว C ก็คือมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ที่ผมเสริมให้ลูกค้าคือที่ครอบไฟหน้านะครับ ไฟหรี่ไฟหน้าผมชี้ที่ครอบให้กันชนหน้าเหล็ก Outlander หูแดงนี้ผมมีให้นะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ ให้มารับกับตัวล้อนะครับ ยางเนี่ยจะเป็นยาง all terrain นะครับ ก็จะเป็นเลนโซ่นะครับ ไซส์ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ บันไดข้าง Outlander อันนี้ผมมีให้นะครับ คือแข็งแรงนะครับ เหมาะสำหรับรถยกสูงอ่ะ มันเหมือนรถยกสูง เพราะว่าเราไปเปลี่ยนล้อไปเปลี่ยนยางเนี่ย มันจะสูงขึ้น มีบันไดเสริมเนี่ยมันจะทำให้เราขึ้นง่ายนะครับ เบ้ามือกันรอยเป็นแบบปีกนะครับ มันเป็นสีดำด้าน เราต้องการจะให้มันรับกับตัวมือเปิดประตู อ่ากระจกเป็นสีดำด้าน กันสาดแถมให้ ฟิล์มรอบคันแถมให้ ไคลแม็กเลยคือข้างในครับ ผมแถมให้หมดเลยนะเนี่ย เบาะหนังสีแดงนะครับ เลือกสีได้นะ คุณจะเอาสีน้ำเงิน สีดำอะไรอย่างเงี้ยมีให้ อันนี้สีแดงนะครับ แล้วก็พรมนะครับ เข้ารูป หกดี สีแดง อันนี้สวยมากนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน คือคอกเหล็กอ่ะมันแข็งแรงมาก ลูกค้าเขาบอกว่าเขาไปขนของ เขาต้องการที่จะได้คอกเหล็ก อันนี้คือตอบโจทย์มาก นี่ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ที่ข้อไฟท้าย อ่า อันนี้สวยครับ กันชนท้าย Outlander โอ้โห ทำเหมือนแบบแต่งเหมือนออฟโรดเลย ทั้งๆที่มันคือแคปเตี้ยนะ แต่มิตซูเนี่ยทำมาคือแคปเตี้ยมันสูงมากนะครับ ก็ตอบโจทย์ลูกค้าอยู่แล้ว กระบะ liner แถมให้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่หน้าหน้ารถกัน ก็ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ผมก็รีวิวให้ดูแล้วว่าผมแต่งอะไรให้กับรถลูกค้าคันนี้บ้างนะครับ ก็อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้แคปสูง แต่แคปสูงราคามัน เจ็ดแสนสี่หมื่น แต่เนี่ยคือแคปเตี้ยราคา หกแสนสองหมื่น ยังไม่รวมโปรโมชั่นที่ผมมีให้นะครับ หากลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบ อยากแต่งแบบนี้อยากได้แบบนี้ทักมาพูดคุยกัน ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ โทรมาพูดคุยกันทักมาพูดคุยกัน ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ